ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ฟิล์มกรองแสงเซเว่นเอ็น
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ ต้องขอบอกค่ะคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอทีวีตอนนี้นะคะ ห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดเลยค่ะ
อ้าว
อ้าววันนี้นะคะเราจะได้รู้ผลกันแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่เจ็ดนะคะฤดูหนาวค่ะ รอบชิงแชมป์ฤดูหนาว รอบเพลงเร็วนะคะ เรียกได้ว่าไม่กี่อึดใจนี้จะได้รู้แล้วค่ะ ว่าใครจะเป็นแชมป์ฤดูหนาวนะคะ ซึ่งภาพรวมที่ผ่านมาฤดูหนาวเนี่ยต้องบอกว่าเราเจอแต่โรงเรียนใหญ่ๆอย่างที่บอกว่าหนาวจริง
ค่ะ โอ้เจ๋งๆทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วสองโรงเรียนที่เข้ามาในวันนี้นะคะ มาด้วยฝีมือล้วนๆ กว่าจะฝ่าฟันช่วงชิงกันมาได้เนี่ยเรียกได้ว่าฤดูนี้เผ็ดค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ทั้งสองโรงเรียนจะเป็นเด็กใหม่เป็นเลือดใหม่ของแต่ละโรงเรียน
ค่ะ อ๋อใช่เลยพี่
ค่ะ
แต่ว่าผลงานและฝีมือไม่ใหม่เลยนะครับ
โรถ เรามาทวนคะแนนกันสักหน่อยนะคะสองโรงเรียนนี้นะคะเราขอเสียงดังๆด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการมี แปดจุดแปด คะแนนขอเสียงค่ะ
ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวขอเสียงดังๆจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะโรงเรียนจ่านกร้องค่ะมีคะแนน แปดจุดเก้า ขอเสียง หนึ่งในสองต้องมีหนึ่งโรงเรียนที่เป็นแชมป์จะได้ครอบครองถ้วยประจำฤดูใบนี้ไปนะคะพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสนบาทค่ะ
โอ้โห แล้วเมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูแล้วอย่างที่บอกนะครับมีการล้างตาแก้มือกันครับรอบไขว้ครับจากหกโรงเรียนคัดให้เหลือสามจากสามเหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็น champ of the champ ครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะว่า Champ of the Champ นะคะ จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ
ยังมีทุนการศึกษานะคะจากยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงหนึ่งล้านบา
โอ้โ
ท
โอ้โห
ห
สองโรงเรียนเนี่ยได้เข้าไปชิงหนึ่งล้านบาทแน่นอน
โอ้ย โอ้ยสะใจจริงๆปีนี้
แต่ว่าวันนี้ค่ะ ใครจะได้เป็นแชมป์ฤดูหนาวเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องหนักใจกันอีกแล้ว
ต่อสู้ผลักดันกันมาทั้งฤดู
ค่ะ
วันนี้จะได้ตัดสินแล้วที่ครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านที่นั่งประจำฤดูนี้เป็นคนเลือกทั้งสองโรงเรียนนี้มาแข่งขันกัน
ค่ะ
อ่ะมาเริ่มโรงเรียนแรกกันเลยดีกว่านะครับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง นางเสือดาว
อ้าว มันกันละค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กับบทเพลงนางเสือดาวค่ะ
เฮ้ยวันนี้เรายังล่าสัตว์ไม่ได้สักตัวเลย
นั่นน่ะสิ มันหายไปไหนกันหมด เฮ้ย นั่นไง
ตามไป
จงไปจัดการมันให้สมกับความแค้นที่ฝากไว้กับเรา สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวเรียวหุ่นเพียวมันนางแบบในตาใสซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนสอกตอกเล็บให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมเฮลเลวโหดดี จุดยืนมีมีในตัวดาว เพราะเคยถูกหักอกจนเราเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนอีอาอ่อนอ่อนใส่ยิ้ววิววาวความหวังที่วาดผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสือสาว ดาวจึงเป็นเหมือนดังนางเสือดาว นางเสือดาว สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวเรียวหุ่นเฟียวมันนางแบบในตาซ้ายซ่อนแสบอ่อนซ่อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนสอกตอกเล็บให้เจ็บเนื้อนาง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมเฮลเลวโหดดี จุดยืนมีมีในตัวดาว เพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนฮีอาอ่อนอ่อนใส่ยิ้ววิววาวความหวังที่วาดผิดดังคาดเดาต้องสวมใจเสือสาว ดาวจึงเป็นเหมือนดัง นางเสือดาว นางเสือดาว
โอ้ มันจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห เปลี่ยนไปเลย
อ้าวเป็นสาวห้าวเลยอ่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ถามตันหยงหน่อยดีกว่าเพลงเร็วกับเพลงช้าเนี่ยมันซ้อมหนักกว่ากันเยอะไหมคะ
ก็ซ้อมหนักเท่ากันนะคะ แต่ว่าคุณครูก็จะให้น้องตันหยงเข้าไปซ้อมกับแดนเซอร์ เพราะว่าจะได้เต้นได้
ได้เหมือน
ดีมากขึ้นค่ะ
อืม
อ๋อแล้วจริงๆตัวบุคลิกของน้องตันหยงนะเป็นคนยังไง
เออเออเออตัวตนจริงๆเลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นคนยังไง
อ๋อจะเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะ
ใช่ไหมจริงๆไหม
ค่ะ
ออกออกจะเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ค่อยพูดขี้อายแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนบุคลิกที่แตกต่างกับในบทเพลงแต่ก็ทำออกมาได้ดีแล้วคิดไหมว่าจะมาถึงรอบนี้ได้
เออ
ไม่คิดว่าจะมาถึงค่ะ เพราะว่าเจอแชมป์หลายโรงเรียนค่ะ แต่ว่าวันนี้โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีก็ได้ทำความฝันเป็นจริงแล้วค่ะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม
เออเออ
อื ม สุดยอด
อ่ะ
แค่ผลงานที่ได้ทำมาวันนี้ก็เรียกได้ว่าฝากแฟนๆแล้วล่ะค่ะประทับใจทุกๆคนเลยเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะน่าลุ้นค่ะน่าลุ้นแล้วเขาก็มีคะแนนนำอยู่ด้วยนะคะ
ได้ความแตกต่างอ่ะ คุณผู้ชมห้ามย้ายช่องนะคะ
ย้ายไม่
ครับผม
อันนี้สำคัญเลยค่ะ
ได้จริงๆนะคะเพราะโรงเรียนนี้เป็นที่จับตามองมากๆนั่นคือโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปมอบโชคกับผลิตภัณฑ์ ทีโอเอ
ทีโอ เอ
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
ออกของจ่านกร้องบ้าง โชว์เข้ามาเต็มอ่ะเขามาเพื่อ รักษาแชมป์
อ้าว
และแชมป์ประจำฤดูหนาวปีที่เจ็ดได้แก่ โรงเรียน